โอเค ทำอะไรอันนี้
หั่นไก่ทำ
เตรียมไว้
ใช่
โอเค
ไว้ทำกับข้าว
ทำโอเค เมื่อวานไปห้างมาก็ได้ไก่มา2แพ็ค
อืมอันนี้อกก็คือจะ150แพ็คนี้
ก็ แพ็คหนึ่งประมาณ3ขีดเนาะประมาณนี้แหละ
อืม 3 ขีดแล้วก็อีกแพ็คหนึ่งเป็นติดเนื้อติดกระดูกสะโพกก็
ก็ราคารวมๆก็300 2แพ็คนี้
300 ใช
ก็ประมาณ
่
โลนึงประมาณน่าจะประมาณ
อืม
450 410เพราะอันนี้แพ็คละ3ขีด
ใช
ก็จะหั่นเตรียมไว้
่ อืมไว้ทำกับข้าว
ก่อนเพราะเมืองที่เมืองอิสลามส่วนใหญ่ก็จะเป็นไก่ไก่น่าจะถูกที่สุดแต่ว่าเราก็ไม่ได้ว่าซื้อเพราะว่าถูกที่สุดหรอกก็ว่าเพราะเรากินเนื้อไม่ได้
ใช่ <laughs>
<laughs> โอเคนี่ได้ข่าวว่าบนไว้ด้วยใช่ไหมว่า
ใช
ถ้าได้มาเที่ยวก็ทำไมนะจะไม่กินหมูให้อัลเลาะห์อะไร
่ ใช่ ใช่ 3 เดือนต้องกลับไปถึงก่อน
3 เดือน โอเคไม่นับนะไม่นับทริปนี้นะ
ไม่นับทริปนี้ใช่โอเค
โอเคไม่เป็นไรเอาล่ะเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไป
บ๊ายบาย ตอนนี้กำลังจะหุงข้าวนะคะนี่
ข้าว
นี่ข้าวจากเมืองไทย
จากประเทศไทยเลยอ่ะฮะแล้วก็ไม่ตามหม้อมา
ใช่ก็ไปซื้อมา ใช่
คือคนไทยนี่เหมือนที่เขาบอกกันว่าขาดข้าวไม่ได้
ใช่
ใช่
อันนี้ก็1 เรียว1 เรียวก็ประมาณ90 บาท
90 บาทเลย
ครึ่ง 500 กรัม500 กรัมครึ่งกิโล
หนักเท่าไหร่ ครึ่งกิโลเองด้วยโอ้โห
ถ้ารวมแล้ว1 กิโลก็180 บาทเออเบาๆใช
โอเค 180 บาทโอเค
่
เอาล่ะเดี๋ยวเรามาต้มข้าวที่ลืมหม้อมา
ใช
ต้องใช้วิชาที่พ่อแม่สอนมาตั้งแต่ในอดีตก็คือต้มข้าวใส่
่ ใช่เราไม่ใส่เอง
หม้อธรรมดานี่แหละ
ใช่
เดี๋ยวจะดูว่าไหม้หรือว่าจะดูว่าดิบ
อุ้ยเขาจะซีลเป็นอย่างนี้มาให้ค่ะ
โอ้ย สงสัยจะไม่พอ
ใน
ไม่อ๋อเป็นช็
ถุงมีสามช็อตใช่
อต คือโอ้เดี๋ยวลองเทไว้หมดสิมันเป็นไงโอเค
ใช่ แนะนำนะถ้าใครมาแล้วมีพื้นที่อ่ะให้
ถ้าใครมาอยู่นานๆ
เอาข้าวเปล่ามาด้วยก็สวยอ่ะอืมใช่แต่ว่าเรากินอาหารที่นี่ได้ก็ไม่เป็นไร
เอาข้าวสารมา เพราะว่า โอเคแต่พวกเราที่กินอาหารยากมาก
เนาะ อืม อืม
เพราะเมื่อวานแอบไป เปิดดูในเว็บ ขายอาหารและค่อนข้างจะแรงนิดนึงค่าอาหารคือกระเดือกไม่ลง
อาหารเออ ก็จานหนึ่ง600-700ตามหลอดเพราะว่าที่นี่เรียวหนึ่งก็ 90 บาทบ้านเรา
ใช่โอเค โอเคเดี๋ยวไปต้มซุปดูเดี๋ยวไปต้มข้าวด้วยต้มซุปด้วย
ใช่ ได้ ต้มไม่เป็นข้าวต้มไปเลย
ซาวนิดนึง
อ่า
โอเค เอาละคราวนี้ใส่น้ำน่าจะท่วมหน่อยนึงแล้วก็ อีกนิดนึง
ก็เท่ากับที่หุงข้าวที่บ้านข้อหนึ่ง
น่าจะเป็นอย่างนั้นน่าจะเป็นอย่างนั้น
ประมาณข้อหนึ่ง
โอเค
นี่ไงมาละ
โอเคเอาล่ะ
อืม ตัวดูดเอาไหม
ดาวสิจ้า
แค่นี้เอาแล้วกัน
อันนี้เป็นเห็ดแชมปิญอง
อืม
สวยมากก็ลูกใหญ่นิดนึงที่ทุกอย่างใหญ่หมดนะไม่รู้เพราะอะไรคนก็ก้นใหญ่
อืม <laughs>
<laughs> ไม่รู้อยู่ที่นี่ต่อไปเราจะเป็นไซส์นั้นหรือเปล่าก็ไม่รู้
ไซส์ใหญ่ ใช่
โอเคเห็ดนี่ก็ประมาณ180 บาท
อืม
ก็เตรียมทำต้มยำ
อืม
โอเค อันนี้อะไรผักชีโอ้ยหาได้ด้วยที่นี่
ผักชี ใช่
โอเค
ก็ประมาณ50 บาทไทย
ประมาณ50 บาทไทยแต่ว่าถ้าบ้านเราอะ 10 บาทพอเนาะ
บ้านเราก็ <laughs> บ้าโล 130อยู่
น่าจะได้แหละ 15 บาทได้
ได้ถึง5 บาทได้
อันนี้หอมแดงเนาะวันนี้เราทำต้มยำที่
หอมแดง ที่นี่ใหญ่จริงๆทุกอย่างใหญ่หมด
เท่าที่ได้ เท่าที่ได้แล้วก็อันนี้
อืม ตะไคร้
ตะไคร้นี่ก็คือว่าเนี่ยแค่เนี้ย90
เออก็ต้นละ
ก็ 15 บาท
10 กว่าบาท
ต้นละ15 บาทพี่น้อง โอเคส่วนแครอทก็ราคาปกติไม่เป็นไร
ก็แครอท
น่าจะเป็นหอมอินโด
อืมหัวใหญ่มาก
นะ หอมหัวใหญ่
คือผักชี25 บาท <laughs> คือต้มยำหม้อนี้ก็เกือบพันอ่ะ
บ้าน่าจะ1,000เบ็ดเสร็จ
อืม
นี่คือหน้าตาต้มยำเรา
เฮ้ยไปดูข้าวมาแล้ว
เฮ้ย มาแล้วเฮ้ยข้าวหุงได้จริงด้วย ไม่น่าเชื่อ
นั่นแหละเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวจะมาสอน
เฮ้ยหุงได้จริงด้วยคือแบบ
รอบหน้าจะมาสอนวิธีหุงข้าว
ก็ ทริ คก็คือว่าง่ายๆเลยเนาะน่าจะเติมข้าวแล้วก็เติมน้ำขึ้นไปอีกหนึ่งข้อเนาะ
อืม
เหมือนกับไอ้ที่หม้อ automatic เราเลยแหละ แล้วก็คราวนี้ก็ต้มให้เดือดเสร็จพวกคราวนี้ก็รอรินรอไม่ต้องรินน้ำด้วยซ้ำก็คือต้มไปเรื่อยๆแล้วก็เนี่ยตอนนี้ก็คือมันเริ่มจะเป็นเม็ดเต็มตัวแล้วเดี๋ยวสักครู่คงจะพอว่าตอนนี้คือเริ่มน้ำไม่มีแล้ว โอเคเก่งว่า คนไทยในต่างแดนฝากติดตามช่องด้วยนะคะกด subscribe อะไรบ้างเนี่ยอ้าวเกือบลืมพริกไปเลยพริกนี่ขอตรินิดนึง ตั้งแต่จะเอเลชิลีไทยเนี่ยนะ คือว่าที่ฝรั่งเศสก็ราคาก็ แอบแรงประมาณนี้แหละฝรั่งเศสน่าจะมา150แพ็คเท่านี้ที่นี่แพ็ค1เรียวจุด5โอมานก็ประมาณ135 บาทจ้า โอเคเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดบ้านเราก็ให้10ให้20อ่ะ20อันนี้คือเครื่องปรุงคร่าวๆสปอนเซอร์ต้องมาแล้วแหละมั้งสภาพนี้ โอเคพริกมีน้อยใช้สอยอย่างประหยัดนะจ๊ะ
อืมไม่มีครกต้องหั่น
ไม่มีครกก็ต้องหั่นเอาที่นี่เขาไม่ครกจ้ะเขาใช้เครื่องปั่นซึ่งบ้านเราก็มีนะแต่ว่าบ้านเราแต่ว่า
ไม่เอาไม่อยากล้าง
โน่นบ้านเราก็มีโน่น แต่ชีแอบบอกว่าชีขี้เกียจล้าง
อืม
ก็คือน่าจะไข่เจียวเนาะอ่ะ
เนาะพูดไปแล้วว่าไป 13 บาทเดี๋ยวเราจะ
ไข่ฮาลาล ใบหนึ่งมา13 บาท ไข่เจียวโอเค
ทำไข่เจียวกันนะคะ บ๊ายบายอืม
รู้ไข่แขกได้เป็นไง
ไข่แข็ง
ไข่แขกฟลุปไข่แขก
คือที่นี่เขามีวันหมดอายุให้ด้วยนะเออ
ชัดเจน ใหญ่มากด้วยตัวใหญ่คือแบบว่าไม่ต้องแทงกั๊ก
แบบ ใช่แบบว่าเพื่อเขาก็คำนึงถึงสุขภาพคนที่นี่แหละ
ก็ต้องทำหน่อยละค่ะถ้าใบละ13 บาทแล้วก็
ใช่ไข่ใหญ่มากเลยทุกอย่าง
เอายัง เอาปิดตัดไปแล้ว ต้มยำไก่ ที่ตะวันออกกลางก็จะประมาณเนี้ย มันได้แค่นี้จริงๆ อ้าวตายแล้วคุณไม่ได้กดอัด
ใส่น้ำเยอะแบบนี้ไม่ได้นะ มันมี
เสร็จแล้ว ต้มยำไก่เมืองนอกต้มยำไก่ที่ตะวันออกกลางพร้อมเสิร์ฟจ้า
ยังไง
จ่ายมา 3,000 ก็ไม่ขาย เอาพูดเลย เจ๊ไฝก็เจ๊ไฝเหอะ เจ๊ไฝก็เจ๊ไฝเหอะพูดเลย เดี๋ยว
It's so good.
ก็เพิ่งคิดได้ว่าเมื่อกี้นี้
It is so good.
อร่อยแค่ไหนถามใจเธอดู โอ้โห แดกเรียบ โอ้โห ทอม
So good. Chef's kiss.
โอเคมึง
I just have a little more.
ไหนบอกไม่กินแล้ว You know what you said so so but you can't stop to eat. You see
It's so good.
how delicious for Thai food.
Oh, Thai food is number one.
โอ้โห
Number one most expensive food
In Oman.
In Oman. Wallah, wallah, I honestly.